Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับวันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย EP นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการของรถยนต์จากค่ายวูหลิงนะฮะ นั่นคือ Wuling Starlight S นะครับ SUV รุ่นใหม่นะครับผมที่มาในแบบไฟฟ้า 100% แล้วก็ PHEV นะครับจะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมที่ประเทศจีน แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะคะฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป หลังจากเมื่อปีที่ผ่านมานะครับผมทางวูหลิงเนี่ยแบรนด์รถยนต์ที่อยู่ภายใต้ความร่วมมือของทาง SAIC GM วูหลิงนะครับได้เปิดตัว Wuling Starlight ซีดานตัวใหม่ในประเทศจีนนะครับโดยมีให้เลือกในแบบ Starlight EV ที่เป็นซีดานไฟฟ้า 100% วิ่งในไกลสูงสุดอยู่ที่ 510 กิโลเมตร และ Wuling Starlight นะครับซีดาน Plug-in Hybrid นะครับที่เคลมไว้ว่าวิ่งไฟฟ้าล้วนไกลสุดนะครับผมอยู่ที่ 150 กิโลเมตรเมื่อบวกกับน้ำมันเต็มถังแล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จเต็มนะฮะจะวิ่งในระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ 1,100 กิโลเมตรนะครับ มาในปีนี้เองนะฮะทางวูหลิงเตรียมเพิ่มทางเลือกใหม่ตระกูลซีรีส์ Starlight นะครับ ด้วยการเตรียมเปิดตัว Wuling Starlight S SUV สำหรับครอบครัวรุ่นใหม่ โดยโชว์จุดเด่นนะฮะเป็นรถ SUV ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมในปีนี้ สำหรับ Wuling Starlight S นะฮะเป็นรุ่นที่ 2 นะฮะที่ใช้แพลตฟอร์มเทียนอยู่ดีนะฮะ ของทาง SGMW นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับในรุ่นซีดานในด้านงานออกแบบภายนอกนะครับผมจากรายละเอียดเบื้องต้นจากภาพที่ปล่อยออกมานั้นนะครับจะเห็นได้ว่าตัวรถนะครับผมยังคงดีไซน์แบบตระกูล Starlight โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบปิดทึบมาพร้อมชุดไฟหน้าแบบ Star Wing นะครับที่มาในรูปทรงคล้ายเลข 7 นอกนั้นนะผมยังคงตกแต่งด้วยแถบสีดำนะครับตามส่วนต่างๆของตัวรถเพื่อเพิ่มลุคให้มีความดุดันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้าซุ้มล้อกับบันไดข้างและราวแรกหลังคานะครับในขณะเดียวกันนะครับผมก็เสริมความหรูหราเล็กๆนะครับด้วยขอบโครเมียมที่สเกิร์ตข้างด้านล่างของขอบหน้าบานข้างแต่สิ่งที่น่าสังเกตของรถรุ่นนี้นะฮะตัวรถเนี่ยยังคงใช้มือจับประตูแบบเดิมซึ่งต่างจากรถในประเทศจีนนะครับผมที่หันมานิยมใช้มือเปิดประตูแบบราบเรียบไปกับตัวรถในส่วนของหลังคาด้านท้ายนะผมจะมาในแบบลาดเทนะฮะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังคาทรงสปอร์ตนะครับที่ตรงกลางนะผมดีไซน์ให้เป็นลอนพร้อมติดตั้งชุดไฟเบรกดวงที่3นะครับไว้ตรงกลางขณะที่ชุดไฟท้ายนะผมจะเป็นไฟแบบ LED แยกส่วนซ้ายขวาสำหรับดีไซน์นะผมจะคล้ายกับสายไฟฟ้า Wuling Starlight S นะครับถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถ SUV นะผมให้มีขนาดกระทัดรัดโดยมีความยาวอยู่ที่ 4,745 มิลลิเมตรความกว้าง 1,890 มิลลิเมตรความสูง 1,680 มิลลิเมตรมาพร้อมกับระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,800 มิลลิเมตร ภายในดีไซน์ของ Starlight S นะฮะจะมาในแบบเรียบง่ายโดยจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับได้แก่ Light Sand Dark Black และ Coconut Brown นะครับ โดยจะได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุหนังนะครับผมที่คอนโซลหน้า คอนโซลกลางบริเวณที่วางแขน และแผงประตูนะฮะ อีกทั้งนะฮะยังแซมด้วยวัสดุลายไม้นะผมที่กรอบมือเปิดประตู และแผงแดชบอร์ดอีกด้วยนะครับ ในส่วนของแผงคอนโซลหน้านะฮะ จะถูกติดตั้งเพียงแผงหน้าปัด LCD นะครับผมที่วางแบบลอยตัว มาพร้อมจอควบคุมกลางนะผมที่วางแบบลอยตัวเช่นกัน โดยทางผู้ผลิตนะครับผมยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลขนาดหน้าจอออกมาแต่อย่างใด ด้านพวงมาลัยนะผมจะมาในทรง D-shape คอนโซลกลางนะผมถูกออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่นะคะ วางเชื่อมต่อติดกับคอนโซลหน้าลักษณะเอียง ด้านล่างนะฮะจะเป็นช่องวางสำหรับวางสิ่งของเล็กๆนะฮะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องวางแก้วน้ำ2ช่อง และแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายนะฮะที่มีช่องวางทั้งหมด 2 ช่อง ในด้านพละกำลังขับเคลื่อนของ Wuling Starlight S นะฮะจะมีให้เลือก 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ โดยเริ่มจากรุ่นส่งกำลังแบบ PHEV นะฮะ ที่มาพร้อมกับระบบปลั๊กอินหลิงฉีนะครับผมของทาง SGMW นะครับซึ่งประกอบด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร NA นะฮะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 78 กิโลวัตต์หรือ 105 แรงม้านะฮะโดยจะมีตัวเลือกชุดแบตเตอรี่นะผมให้เลือก 2 ขนาดความจุด้วยกันนะครับได้แก่ 9.5 กิโลวัตต์แล้วก็ 20.5 กิโลวัตต์นะครับวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนนะครับผมในระยะทางอยู่ที่ 43 กิโลเมตรและ 90 กิโลเมตรตามลำดับ ส่วนรุ่น BEV นะฮะจะได้รับการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 150 กิโลวัตต์หรือ 201 แรงม้าด้านชุดแบตเตอรี่นะครับผมทางมูลิงนะครับผมยังไม่มีการเปิดเผยขนาดแต่อย่างใดนะครับรวมไปถึงระยะทางวิ่งก็ยังไม่มีข้อมูลออกมาแต่อย่างใดนะฮะมีเพียงข้อมูลของชุดแบตเตอรี่นะผมจะเป็นแบบลิเธียมเหล็กฟอสเฟตนะครับจากข้อมูลเบื้องต้น Wuling Starlight S นะฮะจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับได้แก่ Star White Interstellar Blue Star Grey แล้วก็ Star Gold นะครับโดยรุ่นนี้นะฮะจะมาเป็นคู่แข่งการตลาดโดยตรงกับทาง BYD Song Plus DMI นะครับสำหรับรายละเอียดอย่างเป็นทางการของ Wuling Starlight S นะฮะ SUV คันใหม่นี้ของทางค่าย SAIC GM Wuling นะครับจะได้รับการเปิดเผยอีกครั้งนะผมในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนสิงหาคมที่ถึงนี้สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะผมจะเข้าไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกทีนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย